ขอเอาใจสายมูสายท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาเสริมความปัง และก็เสริมสิริมงคลให้กับทุกคนนะครับ จากแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับ ไปติดตามกันเลยครับ คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราพูดถึงฮ่องกงเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆนะครับสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะมากๆมีหลายสิ่งที่หลายคนต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งมีเทศกาลท่องเที่ยวที่สำคัญคือเขาจะมีการลดทั้งเกาะครับนอกจากนั้นร้านมิชลินก็เยอะสตรีทฟู้ดชื่อดังก็เยอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดคนมากที่สุดครับก็คือการที่ได้ไปไหว้พระขอพรที่ฮ่องกงเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมเทพเจ้าในเกาะฮ่องกงที่หลายคนก็พูดกันเยอะมากว่าใครที่อยากจะได้อะไรเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จด้านไหนต้องไปที่นี่ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กับแขกรับเชิญของเรานะครับหมอไวท์เปิดดวงหรือว่าหมอดูโอป้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่โอป้าไหมล่ะโอป้าจริง <laughs> ทราบกันดีว่าฮ่องกงเนี่ยโดดเด่นเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงเยอะมากๆถ้าพูดถึงทำเลที่ตั้งของฮ่องกงเนี่ยฮวงจุ้ยดียังไงอะ
ครับ ครับผมจริงๆเกาะฮ่องกงเนี่ยครับผมเขาจะเล่นเรื่องฮวงจุ้ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างตึกนะครับการวางตึกต่างๆนะครับเขาจะดูหลักฮวงจุ้ยหมดเลยนะครับ
หมดเลยเหรอ
หมดเลยฮะเพื่อที่ให้แบบว่าฮวงจุ้ยเขาดีนะครับและจริงๆเนี่ยเขาถือว่าเป็นทำเลทองในเรื่องของฮวงจุ้ย
ครับ
พื้นที่เขาเลยมีราคาสูงนะครับ
ฮ่องกงนี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าจะแพงสุดในโลกเหมือนกันนะ
ใช่ครับครับผม
รู้สึกว่าห้องแบบคอนโดจำได้เลยว่าห้องคอนโดเล็กๆห้องหนึ่งอะ
ครับผมถือว่าแพงมากครับ
ราคาแบบ 20 กว่าล้านบาท
ครับ
คราวนี้พลังที่ดีก็จะช่วยให้ดวงเมืองเนี่ยดีขึ้นด้วยอย่างเช่นฮ่องกงเนี่ยคำว่าฮวงจุ้ยดีที่บอกว่าเป็นแบบแผ่นดินทองเนี่ยมัน
ครับผม ครับผม ครับ
ดูจากยังไงผมก็ดูไม่ออก
ครับผมจริงๆลักษณะของฮวงจุ้ยเนี่ยครับเขาก็ดูเรื่องลมน้ำนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับดินนะครับผมที่เขาประกอบกันขึ้นมาหลายส่วนนะครับผมคราวเนี้ย
ครับ อืม ครับ
ต้องบอกว่าการที่เราเนี่ยนำตัวเราเองอะนะครับไปอยู่ในที่ที่ฮวงจุ้ยที่ดีมันเหมือนเป็นการเรารับพลังงานที่ดีอะครับ
อืม ครับ
เหมือนช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าดวงตกเรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงดวงชะตาร้ายให้เป็นดีเราอาจจะไปทำบุญไปมูที่ฮ่องกงเนี่ยครับเพื่อรับพลังตรงเนี้ยครับผม
ครับ คราวนี้เวลาเราจะไปฮ่องกงเนี่ยผมว่าเกินประมาณแบบ 70% นะ
ครับ
ช้อปปิ้งลองไปเลยเขาก็จะไปไหว้ขอพรเรื่องต่างๆกันไม่ว่าจะเป็นความรัก
ครับ ครับผม ครับ
การงาน
ครับ
ขอลูกก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทำไมเทพเจ้าถึงมารวมไปที่ฮ่องกงอะแล้วทำไมเขาถึงแบบต้องไปขอถึงฮ่องกงขนาดนั้น
จริงๆ คือตรงเนี้ยจะเป็นจากประสบการณ์นะครับผมส่วนใหญ่คนที่ไปมาเนี่ยเขาได้พอเขาได้แล้วก็เกิดความเป็นปากต่อปากขึ้นมานะครับก็เลยทำให้คนเนี่ยชอบไปมูที่ฮ่องกงจริงๆแล้วก็คือเหมือนเทพเจ้าก็มีทุกประเทศนะครับแต่ว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเหมือนเขาเชื่อในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะครับแล้วเขาก็เล่นในเรื่องของฮวงจุ้ยครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ศาสตร์ในเรื่องของการทำนายดวงต่างๆเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นหนึ่งศาสตร์นะครับที่ใช้ในการจัดการแข่งขันต่างๆได้ในการพิฆาตได้มันจะมีวิธีในเรื่องของการต่อสู้กันในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับ ความเข้มข้นตรงนี้ของประเทศเขาอะครับมากกว่าประเทศอื่นเขาก็เลยมีความเชื่อในเรื่องของการมูตรงนี้ครับ
ครับ
อย่างมากแล้วก็มีเทพเจ้าที่แยกกันไปว่าอยากได้เรื่องอะไรไปขอเทพเจ้าท่านไหน
อืมๆๆๆครับ
นะครับผมเขาจะมีแบ่งแล้วแต่เลยซึ่งถ้าเราไปขอได้ตรงกับสิ่งที่เทพเจ้าท่านประทานนะครับพอขอทุกองค์เนี่ยเราก็จะได้ความสำเร็จแบบนั้นนะครับได้ตรงตัวครับ
อา ครับ ทำไมเทพเจ้าถึงมารวมไปที่ฮ่องกงอะแล้วทำไมเขาถึงแบบต้องไปขอถึงฮ่องกงขนาดนั้น
จริงๆแล้วก็คือเหมือนเทพเจ้าก็มีทุกประเทศนะครับแต่ว่าที่ฮ่องกงเนี่ยเหมือนเขาเชื่อในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีเทพเจ้าที่แยกกันไปว่าอยากได้เรื่องอะไรไปขอเทพเจ้าท่านไหน
ครับ อืม อืมๆๆๆครับ
นะครับผมเขาจะมีแบ่งแล้วแต่เลยซึ่งถ้าเราไปขอได้ตรงกับสิ่งที่เทพเจ้าท่านประทานนะครับพอขอทุกองค์เนี่ยเราก็จะได้ความสำเร็จแบบนั้นนะครับได้ตรงตัวครับ
อา ครับ
ครับ
หมอไว้ไปฮ่องกงบ่อยไหมครับ
จริงๆแล้วไปทุกปีนะครับผมปีล่าสุดก็ไปมาแล้ว2ครั้งครับผม
ส่วนใหญ่ไปทำอะไรครับ
ก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปมูครับผม
มาถึงตรงนี้ผมว่าหลายคนอยากรู้แล้วแหละว่าถ้าเกิดไปเนี่ยเราควรจะไปไหว้ที่ไหนบ้าง
ครับ ครับผม
วันนี้จัดมาให้ขอสัก5ที่
ครับผม
ครับเชิญครับ
ที่แรกเลยนะครับผมเป็นสิ่งที่คนต้องการมากนั่นคือเรื่องของการเงินนะครับผมแบบว่าตั้งจิตไปเลยนะที่นี่คือการขอยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมครับ
อา ครับ อา
ครับผม
ยืมเงินเจ้าแม่กวนอิม
ครับผมไปยืมเงินเลยฮะไปยืมท่านเลยอยากได้เท่าไหร่อยากยืมเท่าไหร่ไปขอครับ
ที่ไหนครับ
ที่วัดฮองฮัมครับผมศาลเจ้าแม่กวนอิมครับผม
ที่วัดฮงฮัมมีวิธีการในการไปยืมตังค์ยังไง
ครับผม ครับจริงๆแล้วเขาจะมีขั้นตอนนะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้คือพอเราไปถึงที่วัดนะครับแล้วเขาก็จะมีการจัดการให้ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมเป็นการจุดธูปการจุดเทียนนะครับต่างๆครับผมซึ่งวิธีการเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ
ครับ อา ครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการที่ถูกต้องอยู่
ครับผม
บางทีเราไปเองเราทำไม่ละเอียดอาจจะไม่ได้ผล
ครับ
ใช่ไหม
เราอาจจะได้ในส่วนหนึ่งแต่ว่าเวลาที่เราไปขอเนี่ยเราอยากจะ
อืม
ตั้งจิตในเรื่องของการขอแบบเต็มที่นะครับเราอยากจะให้การสื่อสารตรงนี้
ครับ
ให้เทพเจ้าเห็นถึงสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดครับครับผม
อาส่วนใหญ่เขายืมกันเขาได้เปล่า
หลายคนที่ไปที่เป็นนักธุรกิจไปยืมที่วัดนี้ได้นะครับผมได้ปุ๊บก็ต้องกลับไปคืนเงิน
ครับ อา
นะครับผมเขาก็จะมีวิธีการคืนเงินด้วยนะครับ
โอเคมีกลไกตรงนั้นอยู่ไม่ใช่ว่าแบบยืมเท่านี้คืนเท่าไรเดี๋ยวต้องดูวิธีการที่ถูกต้องเอาอันนี้ที่แรกเรื่องของการเงิน
ครับผม ครับ ครับผม ครับ วัดนี้จะเป็นไฮไลท์เด็ดครับผมที่ส่วนใหญ่คนขอเรื่องเงินจากประสบการณ์ที่ได้ฟังจากนักธุรกิจหรือว่านักท่องเที่ยวที่ไปที่ฮ่องกงมานะครับตรงนี้ครับ
โอ้โฮ ครับ อันนี้ที่แรกครับที่ที่2ครับ
ครับ วัดหมั่นโหมครับ
อันนี้ไม่รู้จักเลยครับ
ครับที่วัดหมั่นโหมวัดหมั่นโหมเนี่ยกิมมิคเขาจะขอในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะครับเป็นเทพเจ้าหมั่นกับโหมนะฮะผมเทพเจ้าหมั่นเนี่ยคือจะเก่งในเรื่องของศาสตร์ที่เป็นนักปราชญ์นะครับผมเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนนะครับที่กำลังอยากเตรียมสอบเข้านะครับหรือว่า
ครับ
คนที่ทำงานแล้วอยากเข้าสมัครงานนะครับเราได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปไหว้ที่วัดหมั่นโหมได้เลยครับ
ไม่เคยคิดจะไปขอเรื่องนี้เลย
ครับผมครับ
<laughs> เรื่องการเรียน
ครับ
เออแต่จริงๆก็ลองไปดูก็ได้เนาะอะที่ต่อมาครับ
ครับ วัดแชกงครับอันนี้ก็เป็น
อุ๊ยอันนี้ชื่อดังนะ
ใช่ครับผมเป็นเทพเจ้าแชกงนะครับผมอันนี้จะเป็นจุดไฮไลท์หลักเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ที่วัดนี้เขาจะดังเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนกังหันครับ
ครับ
การหมุนกังหันเนี่ยเขาจะเป็นการเปลี่ยนนะครับผมทิศทางชีวิตนะครับหลายคนเนี่ยที่ดวงไม่ดีนะครับใครที่รู้สึกว่าดวงตกมาตลอดทั้งปีนะครับอยากจะไปแก้ดวงไปที่วัดนี้เลยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะให้ชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีครับผม
อ๋อนี่คือวันนี้ผมเข้าใจผิดมาตลอดนะเนี่ยผมไปแชร์กงแล้วผมไปขอตังค์ไม่เคยได้เลยเอาคนละอย่างกัน
ครับผม ครับ ครับผมจริงๆขอตังค์ก็ได้ด้วยแต่ว่าหลักๆเขาต้องขอให้ตรงกับสิ่งที่ท่านให้ใช่ไหมครับ
อืม
การหมุนกังหันเนี่ยหมุนสิ่งไม่ดีออกไปหมุนสิ่งดีเข้ามาถ้าเราขอถูกเนี่ยเราจะได้รับพลังงานตรงนี้ครับที่ตรงกับที่เราขอได้ดีครับ
ครับ เนี่ยอันนี้คือข้อดีมากๆของการไปกับคนที่มีความรู้จริงๆ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะที่ต่อมาครับ
ที่ต่อมาคือขอเรื่องความรักครับพี่แคนคือวัดหวังต้าเซียนครับ
เอ้ย หวังต้าเซียนโอเคครับ
ครับผมหรือหว่องไท่ซินนะครับผมคือก็มีเทพเจ้าชื่อเทพเจ้ายุคโหลนะฮะก็จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับเป็นการเชื่อมนะครับผมในเรื่องของความรักให้กับคนทั้งคู่ได้มาพบกันนะครับครับผม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ผมจำได้ว่าผมเคยไปวัดหวังต้าเซียนเนี่ย
ครับผม
ขึ้นไปเหมือนเราจะเจอเขามีแบบด้ายแดงอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
ครับ ใช่ครับเขามีการเชื่อมด้ายแดงผูกด้ายแดงนะครับระหว่างคนสองคนจริงๆเนี่ยบางทีเขาจะเรียกว่าเป็นเทพเจ้าจันทรานะครับเทพเจ้าจันทรานี่เกี่ยวกับดวงจันทร์นะครับการขอพรพระจันทร์ขอพรเกี่ยวกับเทพเจ้าดวงจันทร์เนี่ยให้เรามีเรื่องของความรักเกิดขึ้นครับผม
มีแบบ ครับ ครับ สี่ที่แล้วที่ต่อมาครับ
ครับ ที่ต่อมาเป็นวัดกวนไทยนะครับผมวัดกวนไทยเนี่ยจะมีความชื่อเสียงในเรื่องของการขอพรเรื่องอำนาจวาสนาบารมี
ครับ
ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเพราะมีองค์เทพเจ้ากวนอูอยู่ครับ
อ๋อ5ที่เนี่ยเราสามารถไปรอบเดียวปุ๊บเนี่ย
ครับผม
เราไหว้ได้ครบไหม
ไปทริปรอบเดียวเนี่ยสามารถไหว้ได้ครบครับ
ทุกสถานที่ที่พูดมาน่าสนใจมากๆแต่ล้วนเป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาที่ส่งต่อกันมานะครับซึ่งในการใช้ชีวิตเนี่ยจะหวังพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอพรอย่างเดียวไม่ได้แน่ๆอยากให้หมอไว้ให้ข้อคิดเห็นในเรื่องนี้หน่อยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือในหลักการของผมเนี่ยผมเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของเหตุและผลนะครับมากๆเพราะผมจบวิศวะมาด้วยแล้วก็การที่ผมจะมาขอพรตรงนี้ผมคิดว่าผมตั้งใจในเรื่องของการทำงานดีแล้วนะครับแต่เราอยากดวงเฮงขึ้นนะครับเราก็เลยมาเสริมตรงนี้ครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเรารู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีความเสียหายที่เกิดขึ้นสิ่งสำคัญคือต้องขยันเหมือนเดิม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ผลดีมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณหมอไว้มากๆขอบคุณมากครับเรื่องจริง
ครับผม ขอบคุณครับ
Unlimited ชีวิตไร้ขีดจำกัด
ชวนคุณไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรเสริมสิริมงคลให้ชีวิตคุณ ณ ศาลเจ้าชื่อดังที่ฮ่องกง สุด Exclusive กับอาจารย์ไวท์เปิดดวง ที่จะพาคุณไป หมุนกังหันนำโชคที่วัดแชกง ขอพรเปิดคลังทรัพย์เจ้าแม่กวนอิมฮ่องฮำผูกด้ายแดงขอเรื่องคู่ที่วัดหวังต้าเซียน ขอพรเรื่องการเรียนที่วัดหมั่นโหมว ขอโชคลาภธุรกิจการงานที่วัดกวนไทย ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ Symphony of Light รับประทานอาหารสุดพรีเมียมระดับมิชลินไกด์เอาใจขาช็อปแบบฟินๆกับเทศกาลฮ่องกงเซลลดทั้งเกาะ บินสบายกินอร่อย นอนหรูมูเตลู ดูแสงสีเสียงที่ฮ่องกง 3 วัน 2 คืน ออกเดินทาง 7-9 กรกฎาคมนี้ ราคาเพียง 38,900 บาท สนใจติดต่อได้ที่ไลน์แอดบนหน้าจอ หรือโทร 02 565 8391-3 จองด่วนวันนี้ รับจำนวนจำกัด